เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง เป็นผืนป่าอนุรักษ์ที่มีคุณค่าและความสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย และได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้ป่าห้วยขาแข้งและทุ่งใหญ่นเรศวร เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จากการต่อสู้ของคนหลายรุ่น จนทำให้ผืนป่าแห่งนี้อยู่ในความทรงจำของคนไทยทั้งชาติ
ห้วยขาแข้งจริงเราเสนอเป็นเขตรักษาสัตว์ป่ามาแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหก เสร็จแล้วผมก็ไปนอกปี สองพันห้าร้อยเจ็ด กลับมา สองพันห้าร้อยเก้า ก็ยังไม่ได้ประกาศ ถูกกัดขวางเพราะมันเป็นป่าสัมปทานของบริษัทไม้อัด บริษัทไม้อัดไทยจำกัด ก็เลย ยื้อกันมาแล้วก็กรมทรัพยากรธรณี เขาก็ค้านบอกว่า สองห้วยขาแข้งนะเป็นที่อยู่ของแร่ที่มีค่า คือแร่อะไรแร่สังกะสีอะไรก็ไม่รู้แหละมากมาย ถ้าเป็นเขตรักษาสัตว์ป่าแล้วก็ทำแร่ไม่ได้ก็ค้านเอาไว้ ก็มีการเถียงกัน ค่อนข้างจะเผ็ดร้อนหน่อย ก็เลยท้าผมก็บอกว่า เขตรักษาสัตว์ป่าห้วยขาแข้งเป็นสถานที่แห่งเดียวที่มีควายป่าเหลืออยู่สักห้าสิบตัว ที่อื่นไม่มีแล้วถ้าไม่ได้ประกาศควายป่าก็จะสูญพันธุ์ทีนี้ตัวผู้แทนของ กรมทรัพยากรธรณีรู้สึกจะเป็นระดับรองอธิบดี บอกว่าผมไม่เชื่อว่าจะมีควายป่า แต่ถ้ามีควายป่าจริงถ่ายมาผมดูผมจะยอมถ้าอย่างนี้โอเคผมก็รับคำท้า พอรับคำท้าผมก็พาทีมช่างภาพเนี่ย ไปถ่ายวิดีโอ ที่ห้วยขาแข้งก็ไปเจอควายป่าตัวหนึ่งมันกำลัง นอนปลักอยู่จนในที่สุดเราชนะ อย่างที่ว่าเนี่ย ที่ประชุมสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าซึ่งมีปลัดกระทรวงเกษตรเป็นประธานเนี่ย เห็นชอบ พอเห็นชอบเราถือไพ่เหนือแล้ว ก็มาต่อสู้กับกันเองไปในกรมว่าตรงนี้มันเป็นสปาสัมปทานของบริษัทไม้อัด ผมจะประกาศตามมติ กรรมการ ที่กระทรวงเป็นประธานนะ จะทำยังไง ก็เรียกเชิญ บริษัทไม้อัดมามาคุยกันในที่สุด เถียงกันไปเถียงกันมานาน ก็เขาก็ยอมด้วยเหตุผลของเราเขายอม เมื่อเขายอมทีนี้เราก็ประกาศ เห็นไหม เราประกาศเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โดยประกาศของคณะปฏิวัติจอมพลถนอมสมัยนั้นกำลังอยู่ระหว่างการปฏิวัติผมจำได้
จำต้องจากไป
จากจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เพื่อให้ผืนป่าห้วยขาแข้งเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เปรียบเสมือนการส่งไม้ต่อให้คนรุ่นหลัง เพื่อผลักดันให้ผืนป่า เป็นต้นแบบของการบูรณาการร่วมกัน ในด้านการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน เพื่อคงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า เพื่อเป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพ และเพื่อเป็นบ้านของสัตว์ป่า มาจนถึงวันนี้และต่อไปในอนาคต
ครับแน่นอนหลาย ๆ ท่านที่ไม่ได้ทำงานกับท่าน ไม่ได้สัมผัสท่าน ก็อาจจะไม่เข้าใจ นะในส่วนที่ท่านได้ทำอยู่ แม้แต่ว่าบางครั้งอย่างที่ผมมาแต่ละครั้งเนี่ยบางทีเอ๊ะท่านก็ทำนี้ด้วยเหรอ <laughs> ท่านทำอันนั้นอีกนะทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมถือว่าเป็นคุณูปการคุณูปการที่ได้ได้สร้างให้กับ คือเป็นคุณูปการของตัวท่านที่มหาศาลมาก ที่พวกเราต้องระลึกถึง ถ้าจะว่าไปแล้วในตัวผมเองนะซึ่งหลายๆท่านอาจจะเห็นด้วยคือเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงของประเทศนี้นะฮะที่ ที่มีท่านนะฮะ
ฉันจะสร้าง